ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ นี้เราจะมา เล่นเกมนะครับ อันนี้ก็เป็น part ที่หนึ่งนะครับ เข้าไปเลยครับ รอมาสักครู่นะครับไม่ได้ไม่ได้เล่นนานนะครับเกมนี้ ก็มีพี่คนหนึ่งขอมานะครับ ให้เล่นเป็น part ที่หนึ่งนะครับ ผมก็จะเล่นตามคำขอของพี่สุดหล่อของเขานะครับ ผมรู้จักเสียงว่าหล่อนะครับ รอสักครู่นะครับ นี่ผมโปรนะครับเงินนะครับ ครับแม่ผมโทรมาครับ
คือ
ครับ
หยอดตาไปกี่ครั้งแล้ว
หยอดไปสองครั้งแล้ว
อืมดีมากเลย
อืม
ครับ
แม่
หยอดหยอดตอนเที่ยงกับตอนบ่ายสองใช่ปะ
ใช่กูแสบมากเลย
ทำไมอ่ะ
อืมก็มันแสบเป็นปกติอยู่แล้วไง แค่นี้กันนะครับ
ทำอะไรอยู่ครับ
ดูทีวีครับ
ทำอะไรอยู่ครับ แน่นอนกลางวันไหม
นอนแล้วครับ
อืม แค่นี้ก่อนนะครับ
ครับ
ครับผม
สวัสดีครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ แม่ผมโทรมานะครับ ขออภัยนะครับ ก็ไปเล่นกันเลยครับ เป็น part ที่หนึ่งนะครับ ใครสนใจเกมนี้ก็บอกกันมาได้นะครับ ผมจะได้ลงให้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเรานะครับเราก็เลือกได้เลยนะครับ ของอะไรดี นี่แหละ ไอ้นี่อ๋ออยู่ตรงนี้พอดีเลย มาเลยแล้วกัน ขอ สอย เดินไปขึ้นไปข้างบนดี อืม ตามมันนะครับคราวนี้ตามมันนะครับโอ้โหเฮ้ยบึ้ม อือหือ มันก็ตาเราแล้วนะครับ ขอปิดบัญชีแล้วกัน เราต้องค่ายนี้ครับก่อนที่มันจะยิงเรานะครับ เราต้องฆ่ามันให้ตายนะครับ ก่อนที่มันจะยิงตัวนี้นะครับปูตามันแล้ว ไม่เป็นไร ตายเป็นตาย บึ้ม ตายไหมตายไม่ตายก็บ้าแล้วนะ โอ้ยเสียไปตัวนึงแล้วนะครับ สมเท่ ไม่สนใจมันครับ เพื่อนอย่าเพิ่งตายไปนะ เราจะชุบชีวิตของนายกลับมา เพื่อแก้แค้นมัน อย่าตายนะนาย ช่วยนายให้ได้โอ้โหไม่โดน ถ้าไม่โดน ไม่โดน ตายแน่ เฮ้ย บึ้งเราบึ้งเราจะได้โดนมันด้วย โดนมัน มันก็โง่เหมือนกันนะ โอ้มันฉลาดเนาะ มันตายกันหมดนี่แหละ เอาเลย ไป ไป เออ โอ้โหเจ้าของโดน เออตายไหมตายไหม โอ้โหเจ้าของตาย บึ้ม อุ้ย มันก็ตายไหม อันนี้เป็นภาพ slow motion นะเพราะมันเท่นะครับ ตุม เราไม่ต้องไปดูแล้วครับ ตามมันแล้วนะครับ
Yes, sir.
เฮ้ย มันตายแล้วก็ตาย มันเกือบตายครับ ไอ้นั่น ยังอยู่ไหม อยู่ด้วย ต้องฆ่ามัน
Yes, sir.
มาแล้วครับ ไอ้
Excellent.
จะรู้สึกเมื่อมันเจ็บขนาดไหน
Fatality.
ตายไม่ตายก็บ้าแล้ว บึ้ม สามสองหนึ่ง เฮ้ยโอ้โห ฉลาดเนาะ เออยังไงมันก็ตายแล้ว กูจะรีบจัดการไอ้นี่ไปนะครับ มันเป็นอะไรที่โง่มากนะครับเราจะเล่นแค่ด่านเดียวนะครับ อืม นี่ นี่จัดการเลย นี่ เสร็จกู ตายไหมตายไหมอุ้ยไม่ตาย นี่คือภาพ slow motion นะครับเพราะอันนี้เราทำเท่นะครับ ไม่เฮ้อ เกลียดดูไม่ต้องไปดูหรอก สามสองหนึ่งถ้าเราโดนมันใช้แล้วนี่เราตายแน่ไม่ตายทำไมไม่ตายล่ะ ทำไมโง่จังเลย ถ้ามันตายเอง เออเย้ฝ่ายเราชนะนะครับ เออสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้ครับสวัสดีครับ